กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่ลงทะเบียนใหม่ในปีพ.ศ. 2566 นะครับที่จะใช้ในปีพ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับทั้งหมด22 ล้านกว่าคนที่ลงทะเบียนนะครับให้ท่านไปเช็คสิทธิ์ของท่านนะครับว่าท่านผ่านหรือไม่นะครับถ้าหากว่าใครขึ้นสถานะข้อความว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับแสดงว่าท่านโดนตัดสิทธิ์เรียบร้อยนะครับไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ และก็เป็นคำถามหลายๆคำถามนะครับจากทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทุกท่านนะครับ มีหลายๆคนสงสัยกันนะครับว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีการหารือเกี่ยวกับการแจกของขวัญปีใหม่แล้วหรือยังนะครับล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานกระทรวงการคลังหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับยังไม่มีการหารือหรือว่ายังไม่มีการกล่าวถึงเรื่องการแจกของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโครงการต่างๆนะครับในส่วนนี้เราก็ต้องมารุ้นกันอีกทีนะครับว่าในวันอังคารที่ใกล้จะถึงนี้ ทางกระทรวงการคลังจะยื่นเรื่องไปทางครม.หรือไม่นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับการแจกของขวัญปีใหม่หรือไม่นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่สงสัยอะไรนะครับก็สามารถสอบถามกันได้ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ